ขอความรู้ยกมืออาจารย์หน่อยค่ะ
น้องม.1ที่เราจะสอบเข้า แล้วก็มาเป็น นายทหาร ที่ทุกวันนี้มันต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าก่อนที่จะมาเรียนโรงเรียนนายร้อยเนี่ย ทุกคนต้องผ่านโรงเรียนเตรียมทหารก่อน แล้วก็ได้รับพระราชทานกระบี่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้เวลาเรียนเนี่ยทั้งหมด5 ปี 5 ปีนะ
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ ว่าอยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและความทุกข์นั้นเบาบาง
เพิ่มเติมตรงนี้นะคะหรือเรียกว่าอาจารย์แนะแนวนะคะเป็นรุ่นพี่ที่จบจากเดชะปีไปอยู่ค่ายกิจศิวราสกลนครก็บอกว่าเอาเลยลูกไม่ต้องคิดอะไรให้มันไปอยู่ที่นู่น2 ปีแล้วก็ทำเรื่องย้ายกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างเราถือว่าอัลเลาะห์กำหนดให้เราขอให้เราเนียดดีทำดีนะคะคิดเสมอว่าฉันกลับมาฉันต้องกลับมาทำงานที่บ้านเรา
ประวัติของตานะคะ หรือเรียกว่าพี่มิมี่ก็ได้นะคะ ศูนย์ประสานการแพทย์อะค่ะ เรียนผู้ช่วยน้องเรียนปีหนึ่งใช่ไหมคะถ้าน้องเรียนได้ที่หนึ่งเขาจะมีโควต้าให้ทันทีเลย
เขาก็ได้มา ถามเมื่อสอบรอบสองผ่านแล้ว จาก 5,000 คนเขาจะคัดแค่ 2,500 คน ภาพ ที่เป็นภาพการฝึกซึ่งเมื่อเราได้เข้าเรียนแล้ว ทางโรงเรียนเขาจะฝึก วิชาให้เรา
หลังจากนี้ไม่ว่าน้องจะไปเป็นอาชีพอะไรจะไปเป็นทหารจะไปเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็น คนกรีดยาง ทุกอาชีพดีเสมอ นะครับ แต่ว่า จงรีบหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอ และทำเป้าหมายตรงนั้นให้มันดี
เราคือไทย เราคือไทย
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่า